ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานกับองค์กรขนาดใหญ่ระดับประเทศอย่าง SCG อะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความฝันใฝ่ฝันมานานแล้วว่าจะได้ทำงานกับองค์กรที่มั่นคงแบบนี้นะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานการเงินของปูนซีเมนต์ไทยนะคะ ความท้าทายของมันก็คือเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะต้องเจอกับใคร ใครจะโทรเข้ามาบ้าง หรือเราจะยังไงก็คืออันนี้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ พี่ๆก็ take care เราดูแลเราเป็นอย่างดีอะค่ะ พี่ๆใจดีกันทุกคนเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่จบการศึกษาแล้วหรือว่าอยู่ปี 3 และอยากจะมาฝึกงาน ก็ขอเชิญได้ที่ปูนซีเมนต์ไทยนะคะปูนซีเมนต์ไทยเปิดโอกาสให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถกันทุกคนแน่นอนค่ะ